สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับขวัญข้าวโปรฟอร์ดค่ะ วันนี้นะคะขวัญก็จะพามาดูรถแคบยกสูงรุ่น เอ็กซ์ แอล Passport นั่นเองค่ะ ราคารถก็ไม่แพงเลยค่ะ ราคารถจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ และตอนนี้ค่ะขวัญมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่น่ารักของขวัญนะคะ ฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะ จองรถเพียงแค่ สามพัน บาท รับรถสวยๆ แบบนี้กลับบ้านไปเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันค่ะว่าขวัญแต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้กับช่องโปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงของขวัญด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันดีกว่านะคะ คันนี้นะคะก็เป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลยค่ะ และ Ford Ranger ของเรานะคะยังสามารถลุยน้ำได้สูงสุดถึง แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ และก็ยังบรรทุกได้หนักสูงสุดถึง หนึ่งจุดสาม ตันเลยทีเดียวนะคะ และในส่วนของกระบะเรานะคะ ก็ลึกลึกถึง ห้าร้อยสิบเอ็ด มิลเลยค่ะ ทำให้เราบรรทุกได้หนักแล้วก็เยอะมากกว่าปกติด้วยนะคะ และช่วงล่างของเราค่ะ Ford Ranger ของเรานะคะ คัสซีขนาดใหญ่ชิ้นเดียวค่ะ ไร้รอยต่อเลยนะคะ ทำให้รถของเรานะคะ มีสมรรถนะที่ดีเยี่ยมค่ะ บรรทุกได้หนักนะคะ แล้วก็เกาะถนนดีเยี่ยมเลยนะคะ และคันนี้นะคะ เราก็ยังมาพร้อมกับหน้าจอตัวซิงค์ใหม่นะคะ ขนาดกว้างถึง แปด นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto และก็ยังมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ ขณะที่เราเกิดอุบัติเหตุมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของชุดแต่งนะคะ คันนี้ค่ะ ขวัญก็แต่งแบบเรียบหรูนะคะ เรียบหรูดูแพงค่ะ เอาใจสายออฟโรดนะคะ ด้านหน้านะคะ ขวัญก็ใส่กระจังหน้าให้ค่ะ เป็นกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ทำตัวอักษรสีดำตัดกับสีขาวนั่นเองนะคะ และยังมีตัวอักษรอังกฤษนะคะคำว่า Ranger ค่ะ เพิ่มเติมให้บนหน้ากระจังด้วยนะคะ สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ ตัวอักษรตัวนี้นะคะ เราก็สามารถทำสีได้ตามที่คุณลูกค้าต้องการเลยนะคะ และถัดมาค่ะในส่วนของไฟหน้าค่ะ ขวัญก็ใส่เป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านให้ด้วยนะคะ เพื่อให้ไฟหน้าของเราดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ และถัดมาในส่วนของบนฝากระโปรงนะคะ ขวัญก็ใส่เป็นสกู๊ปหน้าทรงเตี้ยค่ะ สกู๊ปหน้าตัวนี้นะคะ ขวัญก็ทำสีให้นะคะ เป็นสีดำด้านตัดกับสีตัวรถนั่นเองนะคะ สกู๊ปหน้าเราก็สามารถเลือกทำสีได้ตามที่คุณลูกค้าต้องการนะคะ ชอบแบบไหนค่ะ สามารถตกแต่งออกแบบรถของเราได้เองเลยนะคะ เราดูด้านหน้ากันไปแล้วค่ะ เดี๋ยวขวัญพาไปดูในส่วนของด้านข้างต่อเลยนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ ขวัญก็ใส่เป็นคิ้วล้อค่ะ ขนาดกว้างถึง หก นิ้วเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบมีหมุดนะคะ ซุ้มล้อของเรานะคะ จะไม่มีการเจาะตัวรถนะคะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวค่ะว่าตัวรถของเราจะเป็นรอยเลยนะคะ และถัดลงมาค่ะ เพิ่มความเป็นออฟโรดนะคะ ด้วยการเปลี่ยนล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ ขวัญใส่คู่ให้กับยางฮันคุกนะคะ ตัวนี้ก็เป็นซีรีส์สองหกห้าเจ็ดสิบ นั่นเองนะคะ ยางตัวนี้นะคะสามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางขรุขระเลยนะคะ อยากทดลองขับนะคะ ก็สามารถมาทดสอบสมรรถนะของ Ford Ranger Cab ยกสูง เอ็กซ์ แอล Plus ของเราได้นะคะ ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันเลยนะคะ ดูอุปกรณ์ต่อไปดีกว่านะคะ อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ขวัญก็ใส่ให้ค่ะ เพิ่มความสวยงาม แล้วก็ช่วยไม่ให้รถเราเป็นรอยด้วยนะคะ นั่นก็คือเบ้ารองมือเปิดนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของด้านบนค่ะ ขวัญก็ใส่เป็นราวหลังคาสีดำด้านให้นะคะราวหลังคาตัวนี้ค่ะ เราก็ไม่มีการเจาะตัวรถนะคะ เราติดให้เพิ่มความสวยงามให้กับลูกค้าเท่านั้นนะคะ และตัวนี้เลยค่ะ สติกเกอร์นะคะ ลายสายฟ้าค่ะ สติกเกอร์เรานะคะ ก็สามารถออกแบบตกแต่งได้ตามที่คุณลูกค้าต้องการเลยนะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ขวัญก็เพิ่มความสวยงามให้กับด้านข้างตัวรถนะคะ แล้วก็ให้ match กับชุดแต่งของเราด้วยนะคะ และถัดขึ้นมาเลยค่ะ เราขาดไม่ได้เลยนะคะ roll bar เหล็กนะคะของ Outlander ค่ะ ตัวนี้นะคะ เราก็ใส่เพิ่มความเป็นออฟโรดนะคะ สวยงามแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ในส่วนของไฟท้ายของเรานะคะ ขวัญก็ใส่เป็นข้อไฟท้ายสีดำด้านให้ด้วยนะคะ เบ้ารองมือเปิดพร้อมกับปลายดาบค่ะ และติดสติกเกอร์ Ranger สวยๆให้ด้วยนะคะ และนี่เลยค่ะ กระบะ liner นะคะ จากโรงงาน Ford ค่ะ คงทนแข็งแรงสวยงามนะคะ เราจะมีโลโก้ Ford ด้วยนะคะ ขวัญปิดให้ก่อนนะคะ ดูรอบๆตัวรถกันไปแล้วค่ะ เดี๋ยวขวัญพาไปชมในส่วนของภายในกันต่อเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของห้องโดยสารของรุ่น เอ็กซ์ แอล Passport ของเรานะคะ ห้องโดยสารก็กว้างขวางมากค่ะ แคปสามารถเปิดได้กว้างถึง เก้าสิบ องศาเลยทีเดียวนะคะ และคันนี้ค่ะ ขวัญพิเศษสุดให้เลยนะคะ เดิมเป็นเบาะผ้าค่ะ ขวัญก็ใส่ให้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีดำนะคะ เพื่อให้ ง่ายต่อการทำความสะอาดนะคะ แล้วก็สวยงามด้วยนะคะ คันนี้นะคะ เอ็กซ์ แอล Passport ของเรานะคะ ยังมาพร้อมกับพวงมาลัย power ไฟฟ้าค่ะน้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบายด้วยนะคะ และคันนี้นะคะเราก็เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ อัตราเร่งค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลยนะคะ อย่าลืมค่ะ มาทดลองขับกันนะคะ จะได้รู้ว่า เอ็กซ์ แอล Passport ของเราแรงแค่ไหนนะคะ และในส่วนของหน้าจอนะคะ ตัวนี้ค่ะเราจะมาพร้อมกับหน้าจอตัวซิงค์ใหม่นะคะ สามารถดูหนังฟังเพลงได้นะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ และเรายังมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินขณะที่ลูกค้าเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะ หรูหรามากเลยใช่ไหมคะ ภายในขวัญคิดว่าน่าจะถูกอกถูกใจใครหลาย ๆ คนแล้วใช่ไหมคะ ในส่วนของโปรโมชั่นค่ะ รุ่นแคปยกสูง เอ็กซ์ แอล Passport ของเรานะคะ ตอนนี้ขวัญก็จัดโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าที่น่ารักของขวัญนะคะ จองรถเพียงแค่ สามพัน บาทค่ะ ไฟแนนซ์ผ่านรับรถสวยๆแบบนี้กลับบ้านไปได้เลยนะคะ ท่านไหนค่ะอยากจับจองเป็นเจ้าของนะคะ สามารถโทรหาขวัญได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า เก้า เก้า ห้า เก้า หก ค่ะ หรือคลิกที่รายละเอียดด้านใต้ YouTube นี้ได้เลยนะคะ ขวัญยินดีให้คำปรึกษานะคะ นั่งดู YouTube อยู่ที่บ้านก็สามารถจองรถง่ายๆกับขวัญค่ะ โดยการโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ขวัญมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน ส่งมอบรถให้ถึงที่เลยนะคะ ก่อนจบการรีวิวในวันนี้ค่ะ ขวัญต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ดูรีวิวของขวัญตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถฟอร์ดคิดถึงขวัญข้าว อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อที่ไหน ถ้ายังไม่ได้คุยกับขวัญนะคะ วันนี้ขวัญก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้กับช่องโปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงของขวัญด้วยนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ